สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
มากินข้าวเว้ากันนะครับผม มื้อนี้เมนูพิเศษอีกแล้วนะครับ
เมนูลาบเป็ด ปิ้งเป็ดเนาะ
พร้อมกับผักสดจากสวนเฮา แม่น อันนี้ใบมะกรูด
แม่น
ทอดใบมะกรูดกับพริกแห้งนะครับผม กินกับลาบเป็ด มาครับ แม่น จวดๆ กันเลย
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
ข้าวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ สุดยอด เมนูซอยกันเฮ็ดครับมื้อนี้
แม่น เมนูซอย เอ้ย อันแจ่วของเฮาอยู่ในตู้อะ
ฮะ
แจ่วปลาแดกมื้อวาน
โอ้ แจ่วปลาแดกบ่สน <laughs> มีลาบเป็ดแล้วบ่สน ตัวนั้นไว้ถ้ากินอีกรอบต่อไป ชิมปิ้งเป็ดของมินตาก่อน
แบบ
เดือนกว่าครับ บ่ได้กิน
เกือบ 2 เดือนละ เนาะ
นุ่มพอดี
แม่น
คุยลาบเป็ดครับ อื้อหือ ฟังเสียงเลย นี่หีทับบัว หัวทับบี เป็นหัวมันครับ ขาดบ่ได้
หัวเป็ด
หัวเป็ด
หัวเป็ด ก็ยังอยู่เป็ดน่ะเนาะ ตัวหนึ่ง ยังมื้ออื่น
อาจจะเป็นเมนูต้ม
แม่น
ต้มยำนะครับ ต้มยำเป็ด หรือว่าจะเป็นเมนูอ่อมก็ได้ ของเข้ากันที่สุดแม่นใบกูดทอดครับ
อยู่ทางลาวเขาจะปิ้งแบบนี้เนาะ เขาจะเอาอันนี้มาใส่
เอาใบมะกรูดใส่เลย
แม่น เขาเอาใบมะกรูดมาใส่
สวยงามแล้วก็อร่อยด้วย
แล้วก็เฮ็ดแจ่ว มีผัก
อ๋อ เป็นผัก
มีผักพันพร้อม
เป็นผักพัน เป็นพันเป็ด
แม่น เอิ้นว่าพันเป็ด เป็ดกะมันมันนี่ทุกคน มันอีหลี นี่ มีแต่น้ำมัน เป็ดอ้วน
อ้วน
คนกินก็อ้วนคือกันเนาะ
เป็ดตัวอุ้ยๆ เลย
แม่น คนกินก็สิอ้วนนำแหละบัดนี้
อาจจะซื้อเป็นตัวดิบ ตัวสดมันเนาะ
ซื้อเป็นตัวสด
ก็สั่งเพิ่นเนาะครับ
แม่น เฮาจะมาเฮ็ดลาบเป็ดสู่พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าแม่ค้าเจ้านี่ถาม มินตาถามเพิ่นแล้ว เป็นเป็ดเพิ่นเลี้ยงเองเนาะครับ
แม่น
เป็นเป็ดเพิ่นเลี้ยงเองครับ อันก็คือจะสั่งตัวสดมัน
แม่น
เพราะว่าจะได้มาเฮ็ดเลือดแปลงนำ
เฮ็ดเลือดแปลงเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่
<laughs>
ลองเบิ่ง
ครั้งแรก
แม่น ลองเบิ่ง ถ้าบ่เป็นเฮาก็เอามาต้มเลยเนาะ
แม่น <coughs> โอ้ สมัครหมากพริก
บ่เคยเฮ็ด เลือดเป็ด
กินข้าวเข้าเสียงฝนตกดิน ใบพริกอยู่บ่
บ่ทาพริกนะ
โอ้ เพราะว่าไฟมันอ่อนละ
อ่อน
ฝนตกดีดีครับ ใส่กับพริกขี้หนูบัดเนี่ย
แฮงเผ็ด อันนี้ขี้หนูอะ เป็นจั่งใด
อันนี้พริก อันพริกป่นบ่ใส่หลายเด้ เพราะว่ารู้ว่ามันเผ็ดแฮง
ลองกินเบิ่ง เผ็ดแซ่บ มาเผ็ดขี้หนูเนาะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวก็เข้ากันครับ
แม่น กว่าสิได้กินพริกอันขี้หนูนะยากเลย มันบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ค่อยเห็น
แม่น
นี่มีเจ้านี่ล่ะที่เอามาขาย
แม่น
แล้วก็ว่าเราปลูกเอง
แม่น บ่ค่อยเห็นมีเด้ หมากพริกน้อยนะ เฮาก็ไปหามาซื้อมาปลูกเนาะ เนาะ
ซื้อแก่นมันเนาะ มายายไว้
มันมีแก่นี่หว่า
นี่
อ้าว
พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า พริกจินดา พริกหยังจั่งซี้ มันมี เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ เฮาไปซื้อเบี้ยมัน ต้นละ 10 บาท จักสิตายสิยัง คือเฮาซื้อมามื้อนั้นก็ตายแล้ว ตายน้ำ
เหลือสองต้นพี่น้อง
ตายน้ำเบิด
แม่น มันยามฝนปลูกหยังก็บ่ได้กินเด้อทุกคน เนาะ
ยามหนาวปลูกหยังก็งามบัดนี้ จักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวอีก 4 เดือน อีก 3 เดือนออกพรรษา ออกพรรษานี่ก็เข้าเดือนตุลาเนาะ เดือนพฤศจิกาก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว จากนั้นไปก็แม่นหน้าหนาว
ปิ้งเป็ดแซ่บมื้อนี้ แซ่บ
แซ่บอีหลีนะครับ บ่แม่นตั้งเว้าเล่นเนาะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ เฮาเฮ็ด ซอยกันเฮ็ด ใส่ใจเฮ็ด
ส่วนหลายคนไทยเขาจะอันนั้นเนาะ เขาเฮ็ดแบบอัน
อบ
อบเนาะ
ปิ้ง บ่แม่นปิ้งแบบนี้ ก็คืออบ ถ้าใช้ถ่านก็คืออบโอ่ง อบโอ่ง มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง แต่เฮาปิ้งใส่ถ่านเนี่ยหอม ฮะ
มันหอม หอมตรงไหน หอมตรงที่น้ำมันมันย่อย น้ำมันมันย่อยแล้วบาดนี้ ควันไฟ
แม่น
ควันมันถืกควันไฟนะครับ ควันขี้เถ้าหั่นล่ะ มันขึ้นมาใส่ตัวมัน มันก็จะมีกลิ่นที่พิเศษ
แม่น
เฮาจะไปอบใส่ไมโครเวฟหรือว่าไอ้ฝาอบจั่งซี้ มันก็สุก
คนละอย่าง
แต่ว่ามันก็ความกลิ่นมันจะคนละกลิ่น
แม่น ถ้ามีไม้หีบนะ เฮาใส่ไม้หีบ โอ้ย แฮ่งคักบรรยากาศ
แล้วไม้หีบปิ้ง
ไม้หีบ
เดี๋ยวต้องยามหน้าหนาว ยามหน้าหนาวพุ้น เฮามีฟืนใหญ่ ดัง โอ้ย ปิ้งใส่ไม้หีบ ครับ บาดนี้
มันถืกฝนห้ามหลาย มันดังบ่ไหม้
พุ้นแล้วก็ยามพุ้นแล้วเนาะ ยามหน้าหนาวหั่น
อันนี้แหละ มันอันนั้น มันกูน มันกูน
มันดอก ไม้ดอก
แม่น
มันจะบ่เป็น มันบ่ลุก แต่ว่ามันจะไหม้แบบ คือจั่งไฟไหม้ธูปนี่นะ
แม่น เฮ็ดจั่งใดเนาะ มินตาสิจ่อยได้เนาะ
<laughs>
กินบักแซ่บๆ เด้ แซ่บอีหลีเด้ทุกคน บ่แม่นว่าแซ่บในคลิป แซ่บจริง
มีแต่รอลุ้นว่ายามใดสิ 70 ก่อนละ
แม่น
<laughs> 70 ในเร็วๆ นี้
มันขึ้นลงๆ อยู่ มันขึ้นลงๆ
แตงโมมาอยู่นี่ บ่พอข้าวก็ส่งเฮ็ดไอ้อ่องลองขึ้นอยู่เด้ ตึงขึ้นอยู่เด้
<laughs> เริ่มตุ้ยขึ้นเนาะ ถ้ามีผักสลัด มีข้าวปุ้นเนาะ เฮามาพันกินก็แซ่บทุกคนเนาะ
ปิ้งกับลาบ
แม่น อยู่ทางลาวเขาจะปิ้ง มีฮ้านปิ้งเป็ด ฮ้านปิ้งแบ้ เขาจะปิ้ง ปิ้งแล้วเขาจะเอามาพันนะ
อยากกินตั้งแต่ปิ้งแบ้เนาะ บ่ทันได้กินจักเทื่อ บ่เคยอีหลีเด้ ผมบ่ทันได้เคยกินปิ้ง บ่เคยกินแบ้จักเทื่อ
เจ้าสิมีวาสนากินบ่
มี
<laughs> ไปซื้ออยู่ไส
เวียงพุ้นแหล้ว
เวียงน่ะ ข้อยบ่ฮู้เด้
บ่รู้ครับ
มันซอกบ่เห็นเด้
มันอยู่นำปากเฮาเนี่ย ถ้าเฮาสิไปกินอีหลี ปะ เอาพ่อ อันโชเฟอร์ ร้านปิ้งแบ้อยู่พับ อยู่ไส พาไปกินเนี่ย ว่าซั่น ไปหาซอกหาจนได้ เฮาเหมารถเพิ่นไปเลย ผักกระโดดนี่ก็เข้ากันคัก ฝนก็ตกพี่น้อง
แม่น ฝนตกกินข้าว กินข้าวฟังเสียงฝนน่ะ ทั้งดูดหอยพร้อม <laughs> ทั้งดูดหอยพร้อม
ดูดมันบ่เนี่ย
บ่แม่น
อันนี้ปีกมัน ไปกินหัวมันหรอก มันมักหัว หัวทาบี
มันขมบ่ ขมบ่
มันก็อำลำ
ว่า ข้อยเฮ็ดบีแตก
เออ นั่นล่ะ บีแตกแล้วมาทาเลย นั่นล่ะ ถูกต้องแล้ว มันบ่แตกก็สิ บีมันแตกคือเก่าหั่นล่ะ
มันบีแตกมันก็เลยออกเนาะ มันก็เลยบ่ขมปานใด แมว
มันเหี่ยก่อน
มันเหี่ยก่อน
ใกล้จะได้กินซอยจุ๊แล้วครับพี่น้อง
มื้ออื่นเนาะ
ก็เบิ่งมื้ออื่นก่อน หรือว่าแล้วแต่บรรยากาศ ก็เบิ่งครับ มื้ออื่นอาจจะกินเป็ดต่ออีกก็ได้
ไม่เอาเลย ปิดคลิปละ
ครับเนาะ
แม่น
อ่ะ สำหรับกินข้าวเช้าเว้ากันมื้อนี้เนาะ
แม่น
คู่รักไทยลาว คู่รักต่างวัยไทยลาว
เมนูปิ้งเป็ดสาวมินตรา
เมนูลาบเป็ด
ลาบเป็ดพ่อใหญ่
มากินข้าวนำกันเว้ากัน เข้ากับเสียงฝนตกรินนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันมื้ออื่นนะครับ กินข้าวเว้ากันครับผม ผมและน้องมินตราขอกล่าวคำว่า
สบาย
สวัสดีครับ